สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมถอนได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามาล่าสุดนะครับทั้ง สาม รายการนะใครสนใจในการเล่นทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเล่นแบบไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตนะครับขั้นตอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลยว่าการถอนเงินเนี่ยเงินจะเข้าจริงหรือเปล่าแล้วก็ใช้เวลาถอนเงินเนี่ยนานหรือเปล่านะครับไปดูในคลิปกันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินได้ฟรีถอนเงินได้จริงเดี๋ยวจะสาธิตขั้นตอนการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยในคลิปนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดปักหมุดไว้ให้พร้อมกับวิธีการสมัครไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้นะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับหากสนใจค่อยลองดาวน์โหลดไปสมัครไปใช้งานกันได้นะพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้สมัครหรือว่าสมัครไม่เป็นเนี่ยก็สามารถกดดูด้านล่างเพิ่มเติมได้จะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับเป็นขั้นตอนการสมัครตั้งแต่เริ่มใช้งานครั้งแรกเลยเราสามารถกดลิงก์วิธีการสมัครได้ไปดูก่อนว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งพอเราสมัครเสร็จนะครับแล้วก็ดูตามขั้นตอนต่อไปได้เลยว่าใช้งานอย่างไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้ดูว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำยังไงแล้วก็จะถอนเงินอย่างไรนะครับเริ่มจากด้านล่างเลยนะครับตรงนี้จะมีสองเมนูเนาะก็จะมีบ้านและก็การเชิญนะครับบ้านเนี่ยก็คือหน้าแรกทั้งหมดเลยในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของเป็นชื่อแอปนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะสำหรับคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าประวัติที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างหนึ่งเลยคือการเล่นเกมทำภารกิจสองคือการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการแบ่งปันเข้ามาจากการเชิญเพื่อนของเราเนาะก็จะมีขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยนะครับและก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet โดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีรายการสิบบาทให้เราเลือกถอนอยู่นะครับซึ่งมันถอนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราถอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกดถอนให้ดูเนาะจำนวนห้าสิบบาทนะครับ เจ็ดหมื่น เพชรนะครับก็กดถอนได้เลยการถอนเงินนะครับถ้าเราไม่เข้าใจนะครับว่าต้องกรอกอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ดูด้านล่างคลิปที่สองนะเป็นขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับคุณถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงินห้าสิบบาทภายใน ยี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดยืนยันได้เลย ตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถถอนรายการอื่นได้แล้วนะ เพราะว่าผมได้ทำการถอน ห้าสิบ บาทไปแล้วนะครับ แล้วก็รายการ ยี่สิบ บาทเนี่ยคะแนนนะครับมันยังไม่เพียงพอในการถอนเงิน เราต้องเก็บสะสมให้ครบก่อนถึงจะทำการถอนเงินได้ ยอดเงินที่เราถอนไปนะครับเราสามารถเลื่อนลงมาดูประวัติการถอนเงินด้านล่างตรงนี้ได้นะมันได้เขียนคำว่าประวัติการเงินนะครับแล้วก็จะเป็นยอดเงินเวลานะครับเราสามารถกดดำเนินการต่อเพื่อที่จะดูในส่วนของเวลาแล้วก็วันที่แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับประมาณนี้สำหรับยอดเงินที่เราแลกไปเมื่อกี้เนี่ยห้าสิบ บาทนะครับก็ได้รับเข้า TrueMoney Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับรายการล่าสุดตรงนี้เลยนะครับรับเงินสำเร็จ ห้าสิบ บาทนะครับผมเรากดแลกไป ห้าสิบ บาทเมื่อกี้เนี่ยก็ใช้เวลาตรวจสอบไม่นานนะเงินจ่ายเร็วมากนะครับผมก็ถือว่าแอปนี้เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยมันมีรูปจอยเกมอยู่นะครับเขียนคำว่าเล่นเพื่อสร้างรายได้นะแล้วก็กดตรงคำว่าไปด้านหลังตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถเลือกดาวน์โหลดแต่ละเกมลงไปในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยพอเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามากดตรงคำว่า My Game สำหรับ My Game เนี่ยจะมีเกมต่างๆที่เราเลือกดาวน์โหลดเข้ามาเนาะเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นผ่านตรงเมนูนี้ได้เลยต่อมานะครับอันต่อไปนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์ต่างๆในการรับคะแนนเพิ่มเติมใครที่เคยทำแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับเป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเลือกตรงนี้ในการทำรับคะแนนเพิ่มเติมได้ หนึ่งพันสามร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย สามพันสามร้อย นะครับอันนี้ก็มีคะแนนเรทค่อนข้างสูงอยู่นะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เก้าพันหนึ่ง นะครับก็ลองเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมดูได้ในการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการเล่นเพื่อสร้างรายได้อันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Time War Time War เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เหมือนกันนะครับการสมัครก็กดเข้าสู่ระบบผ่านตัว Google ได้เลยกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะการใช้งานของ Time War เลยนะครับก็จะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจการดาวน์โหลดแอปการคลิกเว็บไซต์โฆษณาการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับในการทำรายได้นะถ้าเราเคยใช้งานเว็บไซต์ Time War อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำต่อได้เลยนะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปเพิ่มเติมนะครับด้านล่างอันสุดท้ายนะครับสำหรับแอปเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นแอปในเครือข่ายของทางแอป BuzzCash นะครับก็จะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับแอปที่หนึ่งเนี่ยเป็น Star Coin นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับและก็แอปที่สองเนี่ยก็รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนแอปสุดท้ายนะครับแอปที่สามนะครับอันนี้ก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วว่าการสมัครการใช้งานทั้งสามแอปนี้เนี่ยใช้งานทำเงินอย่างไรก็รีวิวทั้งหมดขั้นตอนเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงการถอนเงินนะครับทั้งสามแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนใครที่อยากเล่นแอปเพิ่มเติมในเครือข่ายเดียวกันรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับทั้งสามแอปเนาะต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญนะครับการเชิญตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็จะเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เพิ่มเติมรายได้ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรายได้เนี่ยก็คือการเอา ข้อความตรงนี้นะครับกดเชิญทันทีแล้วก็ส่งเข้าไป Messenger มันจะเป็นลิงก์เป็นรหัสโค้ดของเราเราสามารถเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนได้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน คะแนนต่อหนึ่งคนก็คือจะต้องมีคนกรอกรหัสอ้างอิงของเรากรอกรหัสโค้ดของเราทำอย่างน้อยให้ได้หนึ่งเพชรและเราจะได้รับ หนึ่งพัน คะแนนต่อไปก็จะเป็นการแบ่งปันก็คือการรับรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้เลยการใช้งานและก็การถอนเงินของแอปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดปักหมุดไว้ให้พร้อมกับวิธีการสมัครไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้นะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับหากสนใจค่อยลองดาวน์โหลดไปสมัครไปใช้งานกันได้นะพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้สมัครหรือว่าสมัครไม่เป็นเนี่ยก็สามารถกดดูด้านล่างเพิ่มเติมได้จะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับเป็นขั้นตอนการสมัครตั้งแต่เริ่มใช้งานครั้งแรกเลยเราสามารถกดลิงก์วิธีการสมัครได้ไปดูก่อนว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งพอเราสมัครเสร็จนะครับแล้วก็ดูตามขั้นตอนต่อไปได้เลยว่าใช้งานอย่างไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้ดูว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำยังไงแล้วก็จะถอนเงินอย่างไรนะครับเริ่มจากด้านล่างเลยนะครับตรงนี้จะมีสองเมนูเนาะก็จะมีบ้านและก็การเชิญนะครับบ้านเนี่ยก็คือหน้าแรกทั้งหมดเลยในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของเป็นชื่อแอปนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะสำหรับคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าประวัติที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างหนึ่งเลยคือการเล่นเกมทำภารกิจสองคือการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการแบ่งปันเข้ามาจากการเชิญเพื่อนของเราเนาะก็จะมีขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยนะครับและก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet โดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีรายการสิบบาทให้เราเลือกถอนอยู่นะครับซึ่งมันถอนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราถอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกดถอนให้ดูเนาะจำนวนห้าสิบบาทนะครับ เจ็ดหมื่น เพชรนะครับก็กดถอนได้เลยการถอนเงินนะครับถ้าเราไม่เข้าใจนะครับว่าต้องกรอกอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ดูด้านล่างคลิปที่สองนะเป็นขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับคุณถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงินห้าสิบบาทภายใน ยี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดยืนยันได้เลย ตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถถอนรายการอื่นได้แล้วนะ เพราะว่าผมได้ทำการถอน ห้าสิบ บาทไปแล้วนะครับ แล้วก็รายการ ยี่สิบ บาทเนี่ยคะแนนนะครับมันยังไม่เพียงพอในการถอนเงิน เราต้องเก็บสะสมให้ครบก่อนถึงจะทำการถอนเงินได้ ยอดเงินที่เราถอนไปนะครับเราสามารถเลื่อนลงมาดูประวัติการถอนเงินด้านล่างตรงนี้ได้นะมันได้เขียนคำว่าประวัติการเงินนะครับแล้วก็จะเป็นยอดเงินเวลานะครับเราสามารถกดดำเนินการต่อเพื่อที่จะดูในส่วนของเวลาแล้วก็วันที่แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับประมาณนี้สำหรับยอดเงินที่เราแลกไปเมื่อกี้เนี่ยห้าสิบ บาทนะครับก็ได้รับเข้า TrueMoney Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับรายการล่าสุดตรงนี้เลยนะครับรับเงินสำเร็จ ห้าสิบ บาทนะครับผมเรากดแลกไป ห้าสิบ บาทเมื่อกี้เนี่ยก็ใช้เวลาตรวจสอบไม่นานนะเงินจ่ายเร็วมากนะครับผมก็ถือว่าแอปนี้เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยมันมีรูปจอยเกมอยู่นะครับเขียนคำว่าเล่นเพื่อสร้างรายได้นะแล้วก็กดตรงคำว่าไปด้านหลังตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถเลือกดาวน์โหลดแต่ละเกมลงไปในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยพอเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามากดตรงคำว่า My Game สำหรับ My Game เนี่ยจะมีเกมต่างๆที่เราเลือกดาวน์โหลดเข้ามาเนาะเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นผ่านตรงเมนูนี้ได้เลยต่อมานะครับอันต่อไปนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์ต่างๆในการรับคะแนนเพิ่มเติมใครที่เคยทำแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับเป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเลือกตรงนี้ในการทำรับคะแนนเพิ่มเติมได้ หนึ่งพันสามร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย สามพันสามร้อย นะครับอันนี้ก็มีคะแนนเรทค่อนข้างสูงอยู่นะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เก้าพันหนึ่ง นะครับก็ลองเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมดูได้ในการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการเล่นเพื่อสร้างรายได้อันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Time War Time War เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เหมือนกันนะครับการสมัครก็กดเข้าสู่ระบบผ่านตัว Google ได้เลยกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะการใช้งานของ Time War เลยนะครับก็จะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจการดาวน์โหลดแอปการคลิกเว็บไซต์โฆษณาการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับในการทำรายได้นะถ้าเราเคยใช้งานเว็บไซต์ Time War อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำต่อได้เลยนะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปเพิ่มเติมนะครับด้านล่างอันสุดท้ายนะครับสำหรับแอปเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นแอปในเครือข่ายของทางแอป BuzzCash นะครับก็จะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับแอปที่หนึ่งเนี่ยเป็น Star Coin นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็แอปที่สองเนี่ยก็รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนแอปสุดท้ายนะครับแอปที่สามนะครับอันนี้ก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วว่าการสมัครการใช้งานทั้งสามแอปนี้เนี่ยใช้งานทำเงินอย่างไรก็รีวิวทั้งหมดขั้นตอนเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงการถอนเงินนะครับทั้งสามแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนใครที่อยากเล่นแอปเพิ่มเติมในเครือข่ายเดียวกันรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับทั้งสามแอปเนาะต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญนะครับการเชิญตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็จะเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เพิ่มเติมรายได้ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรายได้เนี่ยก็คือการเอา ข้อความตรงนี้นะครับ กดเชิญทันที แล้วก็ส่งเข้าไป Messenger มันจะเป็นลิงก์เป็นรหัสโค้ดของเรา เราสามารถเอาไปโพสต์ เอาไปแชร์ เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ การแนะนำก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเราแนะนำเพื่อนได้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน คะแนนต่อ หนึ่ง คน ก็คือจะต้องมีคนกรอกรหัสอ้างอิงของเรากรอกรหัสโค้ดของเราทำอย่างน้อยให้ได้ หนึ่ง เพชร และเราจะได้รับ หนึ่งพัน คะแนน ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งปันก็คือการรับรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับ ก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้เลย การใช้งานและก็การถอนเงินของแอปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ เล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ ทำฟรีได้เงินจริง ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ